สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม เดี๋ยวจะพาเจ้าขุนทองไปลองวิ่งดูนะครับอันนี้ไม่ได้ขึ้นบ่อนะครับลอกนานะครับ แต่ว่าทางก็หนืดอยู่นะ ไป โอ้ ยังไม่ได้ใส่ไม้นะครับแต่ว่าไม่น่าจะเป็นไร โอ้ยไอ้นี่สั่นแต๊ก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 เลยครับผม
มันไม่เป็น
ลมยังไม่เต็ม เขาไม่ได้ต่อสวิตช์แยกเหรอ
อ๋อไง
เออ ต่อสวิตช์แยกอยู่ ในวอตรงไหน
มันขับรถทัวร์เลยรถบัสมันขับรถบัส
ฮะ มันต้องก้มดิ ใช่ไหม
ได้นั่งเงี้ย
ได้ไหม
ต้องโหลดดิ เนี่ยถ้าได้ฝั่งเนี่ยพอดีเลย
เออทำไมทางนี้ต่ำมาฝั่งนู้นวะ
เป็นอย่างนี้นะ
เออ
น่าจะเป็นเบาะสปริงแล้วก็ล็อกเบาะไม่ใช่หรอก ต้องตัด
รอลมก่อนนะพี่น้อง
มันขับรถเลยนะรถแบบ รถทัวร์รถบัส แบบ VIP
มีน้ำมันเปล่า
เดี๋ยว คันนี้มันทำกำมะนามาแล้ว
หืม
ทำกำมะนามาแล้ว
จริงวะ
มันปุ๊บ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 เลย
กำมะนาป่ะ แต่ไม่มีควันเนาะ
นี่
มีนิดเดียว
เป็นอย่างนี้นะ
เมื่อไหร่จะเต็มยัง
ถึงเลข4เอง
เปิดเพลงฟังหน่อยสิ มิดโลอ่ะ อันนี้คือว่าให้เอาไปติดฟิล์มว่ะ
ใช่ ฟิล์ม
ใช่ไหม
ไอ้น่าจังอยากจับติดให้ป่ะ
เออ เดี๋ยวจัดเจ้ามาหรือเปล่าไม่รู้นะ ติดฟิล์มกันรอยครับเนี่ย
ติดนี่ไม่มีฟิล์มแล้ว
ฮะ
นี่ด้วยนี่
ไหน
ถ้าจะติดจริงๆนะ
เต็มชาแท้
เนี่ยเวลาเกียร์ถอยมันติดอันนี้
ทีนี้นะ
ใช่ต้องยก
ต้องตั้ง safe ไหม
เซฟไหน
safe
เราจะเราต่อเกียร์ขึ้นก็ได้
หืม
ต่อเกียร์ขึ้นก็ได้
มันติดอยู่ป่ะ
ติดเนี่ยเราใส่เกียร์ถอยไม่ได้
เอ๊ะ
เดินหน้าเดินทางนี้ นะเดินหน้า ถ้ายกขึ้นไปได้
มันต้องตั้ง safe ใหม่หรือเปล่า นายลองถอยดูดิ
ยกตรงนี้ขึ้นได้เลย
อ๋อต้องยกอันนี้ขึ้น
ใช่
อ๋อก็ยกขึ้นตัว ไม่งั้นก็ต้องต่อเพิ่ม คือติดพวงมาลัยอีกดิ เจอเสียงดีเลย์ เสียงแจ็ค
ให้ย้ายบ่อแล้วบ่อหรือว่า
เดี๋ยวเขาจะย้ายบ่อแล้วไป
ไม่ได้ขับนานแล้วครับ
นานอะไร โอ้ ได้ยินแต่เสียงหนวดกุ้งเลยตองแตงตองแตง มองยากไหม
ฮะ
มองยากไหม
ยาก ต้องโหลดบอก กระจกมั้ง
หอนอยู่
หอนยังกับ10 ล้อ
เขาบอกอยากได้หอนกว่านี้ไหม
ไม่ได้แล้ว
ได้แค่นี้เลยเนาะ
ก็มันเปลี่ยนโครงแล้วมันได้แค่นี้ ตอนจริงไม่หอนเนาะ ได้สุดแล้วแค่นี้แหละ
ไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยว ถามเสียอันดูมันจะหอนกว่านี้หรือเปล่า
หอนกว่านี้ก็เปลี่ยนโบแล้ว
เปลี่ยนโบอ่ะ
TF เลย ไปได้ไหมเนาะ
จอดก่อนไปรอข้างหน้า ให้เขามาก่อน
TF 08ไม่ทันแล้วทั้งหมดไปบ้าน มีแต่ไปเปลี่ยนอยู่โคราช
ไม่รู้จะออกได้หรือเปล่าทางหนืด ต้องไปหยอดจาระบีข้างหลังนั่นได้ยินอยู่ ตัวล็อกหัว
ไม่ได้ล็อกหรือเปล่า
ล็อก
ใส่โซ่ยัง
ใส่แล้ว
นิ่มอยู่เลย
นิ่มไหม
นิ่มเหมือนล็อกกี้เลย แต่เพราะว่ามันมีเครื่องเสียงหรือเปล่ามันเลยนิ่ม
ไม่รู้แล้ว เดี๋ยวต้องไปจอดร้านสาแรกด้วย
แต่ตรงโอพี่อัน ลงทางนี้บอก
นู่นไปนู่นเลย ลงนี่ก็ได้
ติดไหมนี่
ติดล็อก เขาก็ลงตรงนี้เองดิ
กันชนติดอะ
ติดล็อก สูงอยู่ ไป นี่มีกล้วย <laughs> สูงจน
เอ๊ะทางไม่หนืดเลย
นู้นทางนู้นหนืด อันนี้ก็หนืด โอ้ยยกหอนยกหอนเอ๊ะ
แค่นี้ก็ฮอนก็ไม่กล้าแล้วอ่ะฮอนเพราะด้วย
ไหนเดี๋ยวลงก่อนนี่จะไปถ่ายหน่อย เลย เลย นี่เหมือนมีกำมนาอยู่แล้วครับ นี่หอนเพราะอยู่ อ่ะเสีย โอ้ยกลับรถเร็วแท้ลูกเป๊ะ จะรอดหรือจะร่วงครับ เดี๋ยวต้องไปจอดรัดสาแรกก่อน เลย โอ้เหลือครับ อุ้ยสบายสบายครับ สบายสบาย <laughs> โอ้ย ไม่ต้องกลัวว่าวิ่งเดียนไม่ได้ครับ แรงอยู่
โอ้กำลังเหลือเลย
ฮะ
เหยียบนิดเดียวเอง ยังแรงอ่ะยังไม่ได้เตะเลย
เหรอ
เหยียบแค่แบบ
อี
ธรรมดาเอง
ยังไม่ได้เตะวะ
แบบแค่เหยียบธรรมดาเอง
โอ้แรงอยู่ดิ
เนี่ยเหยียบแค่นี้เองนี่ ยังแรงอ่ะ
ค่อยๆไปค่อยๆไปเดี๋ยวไปลาดสาแหลกก่อน
เอาไม่อยู่หรอก
โอ้ใช้ได้เลย
วิ่งสบาย แรงกว่าเพิ่งแรงกว่า 8E อีกมั้ง
โอ้ยนี่มัน26เนาะ
แต่เฟืองมันเร็ว
เอ้าเฟืองเร็วเลยดี เดี๋ยวนี้มีแต่สายล่องเนาะ โอ้แรงอยู่ดิ ชอบเลยครับคันนี้ โอ้เสียดายปะ ใช้ได้ครับคันนี้แรงผ่าน ไม่ต้องขึ้นบ่อหรอก แค่ทางอื่นๆเมื่อกี้ก็รู้แล้วว่าแรง
เอาไม่อยู่เลยอะ
แต่ว่าเวลาใส่เกียร์ถอยต้องยกตัวนี้นะ <laughs> ไม่งั้นใส่ไม่ได้ติด อึ๊บโอ้ เสียงโบวีดเลยเนาะ อยู่ในห้องรถอะในห้องเก๋งอะ
ถ้า TF วีดอยู่นี่
อันนี้ลองเหยียบแบบ เลยนะ
ครับ
เห็นไหม
บูท10 กว่า
บูทเท่าไหร่
10 กว่า แค่นี้ก็เยอะแล้ว
อันนี้หลุดแล้วนี่ เดี๋ยวรัดสาแรกให้ก่อน
ไปเลยตามไปก่อนมาไม่เลยเว้ย พวกด็อกเตอร์ทั้งหลาย
แน่นไหม
ใช่ไหมโอ้ทางนี้ออก
เข้าขวา ซ้ายออก ถ้าไม่รัดไม่ได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสะดือขาดนะครับสะดือเบี้ยว ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย
ขนาดแน่นแล้วเหลือแต่ข้างหลังแหละ มันต้องมีดำอ่ะเอาดำไปไหน
ได้ปะ
อึบอึบ อ่ะ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ